สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ OMMY TV กันเช่นเคยเนาะและในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม ROV นั่นเองเนาะซึ่งวันนี้นี่ก็ไม่ได้มาเล่นมาหามาเหวอะไรเลยนะครับผมนะวันนี้ก็จะมาสุ่มเจ้าตัว Florentino นั่นเองนะฮะผม หลายๆคนขออยากให้เล่น skin นี้นะฮะผมแต่ว่าอีเปิลเล่นไม่เป็นเลยนะฮะผมนะอี Florentino ยังรำอะไรไม่เป็นอยู่เลยอะแต่ก็ต้องมาสุ่มเพราะว่ามันเป็น skin กระเทยกระเทยกระเทยแล้วก็กระเทยนะฮะผมนะโอเคมันเหมาะกับ ID เด็กน้อยเราไหมมันก็ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่าตอนนี้เนี่ยเปิ้ลมีอยู่คูปองอยู่ที่ 1,014 คูปองเนาะไม่รู้ว่ากูจะโดนเหมาหมดกระดานหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าไป สุ่ม ครั้งแรกนะครับผมก็คือกด1คูปองนะฮะนี่แน่ ได้อะไรได้อะไร ตาสัญลักษณ์ Florentino โอเคอย่างน้อยก็โชคดี1เนาะ <laughs> คุณแน่ใจนะมีโอกาสได้รับ skin Florentino Glazed World หรือรางวัลอื่นๆโอเคตกลงครับผมปลุกพลังเทพวายุปลุกพลังตรงไหนดีนะเอาเป็นตรงกลางแล้วกันนี่ไง ไม่แสดงครับผมไม่ต้องแสดงได้อะไรเอ่ย ได้ skin limited นะผมเป็นของ e-zip แล้วก็เป็นของใครวะเนี่ย สกัดเหรอโอเคสกัด ไปโอเคขั้น2นะฮะมาอันนี้คือเรื่องจริงแล้วนะครับผมมากดเลยกดไปเลยนะฮะกดไปเลย หินเลื่อนขั้นนาคอสเอามาทำไมก่อน นี่แน่กดอีกรอบนึง ปิดิงคัมภีร์ทั่วไปเริ่มละ <laughs> 10ครับผมมา ได้อะไร ได้เหอะ นี่สิเยี่ยมมาก มาเดี๋ยวเราจะเอาเป็นลูกซ้ายก็แล้วกันมาลูกซ้ายบน ใช่ไหม ได้รูปโปรไฟล์ Florentino นะครับผมเป็นอะไรที่เพ้อเจ้อที่สุดในโลกนะครับผมมา เยี่ยม โอเคครับกดมาไปกันต่อ50ลูก โอ้โหคัมภีร์ เอาละมันเริ่มละมันเริ่มละ หินแลนคันบัตเตอร์ไฟ20ยังไง โอ้โหคัมภีร์ทั่วไป อีก2ช่องนะฮะ มา โอ้โหคัมภีร์ชั้นสูง อ่ะอันนี้ไม่ต้องลุ้นหาเลยขั้น3เนี่ย ตาสัญลักษณ์ เอาเป็นข้างล่างดีไหมข้างล่างดีกว่าเนาะไป อันนี้ได้ skin legend นะครับผมนะของ แอนเนตกับตัวแรดนะครับผมนะโอเคกดตกลงฮะเหลืออีก2ลูกอ่ะ ขอไม่เหมานะครับผมขอแบบไม่เหมานะมากดต่อ กูเพิ่งบอกขอไม่เหมาไม่ให้หินเลื่อนขั้นเฉยเลย เดี๋ยวกดอีกรอบหนึ่งนะฮะ ปิ้ว <laughs> บัตเตอร์ไฟเอาไหม เฮ้ย ขอไม่เหมานะเว้ย ลูกแก้ว2ลูกมึงบ้าหรือเปล่า มากดอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ออกมาได้แล้ว โอ้โห ไม่ให้กูเลยเหรอ คุณได้ส่วนลดพิเศษเพื่อเล่น3ครั้ง โอเค 60 นะครับผม เล่น3ครั้งไป โอเค 3ครั้ง นี่แน่ มันก็ได้ทุกอย่างอะเนาะ <laughs> กูไม่น่ากดหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะลองเป็น ข้างบนดีไหม เราลองข้างบนดีกว่าเนาะ กูว่าไม่ต้องเหมาหมดใช่ไหม นี่แน่กดก่อน ไม่ต้องลุ้นหาอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะเหมาหมดแน่นอนเหลือลูกเดียวเนี่ยแม่งได้เลยเนี่ยอีห่าโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูขั้นที่5กันดีกว่านะครับผมไก่ขันทำไมอีดอกอีเวนมากด ได้อะไรไหม ได้ลูกแก้ว2ขอแบบไม่เหมานะครับผมกูขอแบบไม่เหมาได้ไหม กระเทยไม่ได้เล่นเลยเนี่ยฮะ ลูกแก้วอีกแล้วอีเวน50ยังไง คัมภีร์ทั่วไป อีเวนเอ้ยเฮ้ยออกมาได้แล้วสัญลักษณ์เวนเนี่ย อะไรเนี่ยได้หินบัตเตอร์ไฟ ผมว่าแม่งขั้นนี้ต้องเหมาหมดแน่เลยว่ะ แน่ๆเลยใช่ไหม โอ้โหนั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> อีก3ลูกนะฮะมา ถ้าได้ <laughs> คัมภีร์อีกรอบนึง70แล้วเนี่ยอีบ้า เดี๋ยวก่อนนะ ได้ไหม ได้สักทีอีฮาโอ้โหเกือบเหมาหมดตู้นะฮะผมอีห่าแต่จริงๆมันก็เหมาแหละโอเคมันเหลือลูกสุดท้ายใช่ไหมโอเคกดไปเลย ปึ๊บ ได้ skin มาแล้วนะครับผมนะก็คือเป็น skin ของกระเทย Florentino นั่นเอง ถามว่ากูเล่นไหม กูเล่นไม่เป็น ฉีดไปก่อน ดูดิ skin กระเทยกระเทยนะครับผมกระเทยมีหนวด ไก่แม่งก็แบบว่าขันตลอดเวลาเลยอีเวนขันทำไมก็ไม่รู้งง โอเคได้กรอบโปรไฟล์นะครับผมกรอบโปรไฟล์ Florentino มันดูแห้งๆนะไม่มีความขลังเลย ขอบคุณค่ะโอเคขอแบบว่าแคปหน้าจอก่อนกูได้แล้วค่ะอีเวนนี่แน่ กูได้แล้วไม่ได้ดีใจด้วยเลยเพราะว่าไม่ได้เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้เล่น <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นเลยโอเค344คูปองอีห่าโอ้ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เราอุ๊ยอีห่ากดผิด เราได้อะไรมาบ้างนะขอดูหน่อยสิ อืม นี่ใช้ไอ้นี่ก่อน อันนี้เรายังไม่มีนะครับผมเอาเป็นตัวสกัดก็เลยก็แล้วกันเนาะ มา สกัด เออ อุ๊ยเพิ่งรู้ว่ากูไม่ได้เปิดเสียง <laughs> ไม่ได้เปิดเสียงเกมอีบ้า โอเค มากดอีกรอบหนึ่งอันนี้แลกเป็นแอนเนตเพราะว่าเราชอบเล่นตัวผู้หญิงเนาะ แอนเนตวันนาบีมี นี่แน่เป็น skin ผึ้งนะครับผมนะสวยงามสวยงามอร่ามแท้ บีไบรท์ โอเค แล้วก็ใช้อีนี้ไปด้วยครับผมรูปโปรไฟล์ แล้วก็เหี้ยอะไรอีกไม่มีแล้วเนาะไม่มีอะไรเหลือแล้วเนาะตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือละ กรอบโปรไฟล์เดี๋ยวขอดูหน่อยดิกรอบโปรไฟล์ยังไงครับเดี๋ยวอย่ากดผิดเดี๋ยวกดผิด ดูดิ มันดูแห้งๆเนาะมันดูแห้งๆมากเลยงั้นกูก็เปลี่ยนก็ได้อะเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนเป็น Florentino แล้วก็รูปโปรไฟล์อันนี้เราไม่เปลี่ยนนะครับผมว่าเราเป็นเด็กน้อยดูดิเด็กน้อยเก๋เท่ระเบิดเก๋โคตรเก๋มากๆ skin มันก็ดูสวยดีนะแต่ว่ามันดูแห้งๆนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเคครับผมตอนนี้ก็เกือบเหมาหมดตู้นะฮะ <laughs> อย่า skin กระเทยเกือบเหมาหมดตู้อีเวนถ้าเป็น skin แบบว่าชายแท้เล่นใช่ไหมคือแม่งจะไม่เหมาเว้ยแต่ถ้าเป็น skin ที่แบบว่าเฮ้ยกูอยากได้จริงๆอ่ะแม่งเหมาเชื่อดิโอเคยังไงวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย น่าจะเป็นตัวนี้แหละน่าจะเล่นอี Florentino นะครับผมนะเดี๋ยวยังไงก็รอคลิปหน้าเนาะโอเคบ๊ายบาย